สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อขอโทษสำหรับ1วันที่ขาดวินัยให้เรากลับมาใหม่โอเคเมื่อเราผิดพลาดสาวกคือผู้มีวินัยเมื่อผิดพลาดก็ให้รีบกลับมาเร็วเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าไม่มีวินัยแต่วันนี้ขอให้กลับใจใหม่โอเคพี่น้องที่รักครับเรากำลังอยู่ในปี 2025 ก็คือปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งหมายถึงการครอบครอง โอเควันนี้เราจะเรียนกันในคือเรื่องของหัวข้อการครอบครองด้วยการทำงานด้วยฤทธิอำนาจของพระวิญญาณซึ่งเราจะศึกษาในกิจการบทที่6ข้อ1และบทที่8ข้อ12ถึง13ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้าผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอกลับมาสู่วินัยอีกครั้งในฐานะสาวก เวลานี้เราขอตัดสินใจที่จะเชื่อฟังพระคำตัดสินใจที่จะยืนอยู่ใต้พระคำ เมื่อเรา understand เรา stand under ขอพ่อพูดและทำพันธกิจกับเราในขณะที่เราตัดสินใจที่จะเชื่อฟังและรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจขอให้พระคำพูดสัมผัสแตะต้องเราและเราประกาศว่าเนื่องจากการฟังพระคัมภีร์ในวันนี้เราจะไม่เหมือนเดิมเรากำลังก้าวไปข้างหน้าก้าวขึ้นสูงและก้าวไปอีกหนึ่งพระสิริขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจและปลดปล่อยหมายสำคัญและการอัศจรรย์ท่ามกลางเราพระองค์มีเสรีภาพที่นี่ครับ เพราะว่าพระวิญญาณอยู่ที่ไหนเสรีภาพก็อยู่ที่นั่นขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลยโอเค อย่างที่ผมบอกแล้วหัวข้อของเราก็คือการครอบครองด้วยการทำงานโดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องที่รักกุญแจสำคัญของการทำตามพระมหาบัญชากุญแจสำคัญของการ มีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชากุญแจของการเห็นประเทศไทยเป็นของพระเจ้าโอเคกุญแจของการทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศของพระเจ้ามาถึงพระเจ้านั้นในรุ่นของเราเกิดขึ้นโอเคเนื่องจาก3อย่างอันแรกก็คือเชื่อฟังพระมหาบัญชานี่เป็นท่าทีที่เรามีต่อ พระบุตรโอเค2เข้าใจพระทัยของพระบิดาคือรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยรักอวยพรและช่วยเราให้รอด เพื่อจะใช้เราช่วยคนอื่นให้รอดด้วยและประเด็นที่3ก็คือการ พึ่งพิงฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราไม่สามารถขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราไม่สามารถมีแค่การเชื่อฟัง พระมหาบัญชาเพราะว่าถึงแม้พระองค์สั่งพระมหาบัญชาแต่ในที่สุด หัวข้อที่7คือพระมหาสัญญาพระองค์บอกว่าเขาจะต้องรอคอยจนกว่าฤทธิ์เดชจะมาฉะนั้นพี่น้องเห็นความสำคัญไหมการที่เราเข้าใจพระทัยของพระบิดาน่าจะขับเคลื่อนเราแต่ก็ยังไม่พอเราจะต้องเชื่อฟังพระมหาบัญชาแล้วก็จะต้อง พึ่งพาฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับดูด้วยกันในกิจการบทที่6ข้อ1พระคัมภีร์บอกว่าในเวลานั้นเมื่อพวกสาวกกำลัง เพิ่มจำนวนขึ้นพี่น้องที่รักในตอนนั้นเนี่ยคำว่าเพิ่มจำนวนเนี่ยมีความหมายหมายถึงทวีคูณ พี่น้องเห็นยังและตอนนี้ไม่ได้บอกว่าพวกผู้เชื่อด้วยแต่ว่าพวกสาวกพี่น้องต้องอย่าลืมนะ จำได้ปะก็คือเราเนี่ยไม่ใช่ข้อ3เราไม่ใช่ เราเพิ่มเราสร้างสาวกไม่ใช่สมาชิกคริสตจักรแล้วหัวข้อที่5จำได้ปะก็คือเราต้องสร้างครูฝึกที่สร้างครูฝึกที่สร้างครูฝึกที่สร้างครูฝึก นี่หมายถึงว่าการที่เขาเพิ่มจำนวนขึ้นแปลว่าหรือว่าทวีคูณขึ้นแปลว่าเขาไม่ใช่แค่ประกาศครับพวกเขาทวีคูณ กุญแจสำคัญของการสร้างสาวกมันคือการทวีคูณมันไม่ใช่เป็นการที่คนใดคนหนึ่งทำมันไม่ใช่แค่เปโตรคนเดียวที่ประกาศแต่หลังจากนั้นมันมีการสอนมีการเลี้ยงดูมันมีการประกาศต่อไป นั่นเป็นกุญแจสำคัญของพระมหาบัญชาต่อไปครับบทที่8ข้อ12บอกว่าแต่เมื่อฟิลิปประกาศข่าวประเสริฐเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้าพี่น้องเห็นยังอย่างที่ผมบอกแล้วการประกาศข่าวประเสริฐก็คือการประกาศแผ่นดินของพระเจ้าเพราะ แผ่นดินของพระเจ้าคือการครอบครองของพระเจ้าเนี่ยเป็นข่าวดีครับเพราะก่อนหน้านี้มันคือข่าวร้ายเนื่องจากอาดัมคนแรกทำบาปอำนาจการครอบครองหรือว่าเจ้าโลกผู้ครองโลกมันอยู่ในมือมารคราวนี้มันมีสิทธิอำนาจแล้วมันมีฤทธิ์อำนาจมันก็เลยใส่ใหญ่โอเคอย่างที่พระเยซูบอกขโมยมาเพื่อลักฆ่าทำลายขโมยนั่นคือสัญลักษณ์ของซาตานมันมาเพื่อจะลักเมื่อลักก็คือคนนั้นก็ถูกทำให้ยากจนมันมาเพื่อฆ่าก็คือตายหรือตายหมดส่งคือมีโรคภัยไข้เจ็บมันมาเพื่อทำลายความสัมพันธ์ต่างๆเสียพี่น้องอย่างแต่พระองค์มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ซึ่งก็ชีวิตที่ตรงข้ามกับสิ่งที่มารทำขณะที่มารลักพระเยซูให้ขณะที่มารฆ่าพระเยซูให้ชีวิตขณะที่มารทำลายพระเยซูเสริมสร้างกับ เห็นไหมประกาศข่าวประเสริฐเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้า และพระนามของพระเยซูคริสต์ก็จริงๆการประกาศแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยก็มีความหมายหมายถึงประกาศข่าวประเสริฐซึ่งหมายถึงประกาศพระนามของพระเยซูคริสต์เพราะอะไรเพราะพระเยซูมาเพื่อช่วยให้รอดครับ พี่น้องเห็นยังดูดีๆนะ เกิดอะไรขึ้นบอกว่าแต่เมื่อฟิลิปประกาศข่าวประเสริฐเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้าและพระนามของพระเยซูคริสต์แล้วคนทั้งหลายก็เชื่อ และรับบัพติศมาทั้งชายและหญิงโอ้ผมลืมเอา44ออกไปโอเคคนทั้งหลายก็เชื่อและรับบัพติศมาทั้งชายและหญิงพี่น้องเห็นยังเมื่อฟิลิปประกาศสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีคนที่เชื่อและรับบัพติศมาต่อไปข้อ12บอกว่าซีโมนเอง หมายถึงว่ามีซีโมนคนทำพิทยาคมที่แต่ก่อนมีคนหลงไหลเยอะแยะ โอเคบอกว่าซีโมนเองก็เชื่อด้วยเมื่อรับบัพติศมาแล้วพี่น้องเห็นยังเชื่อและรับบัพติศมาเป็นของคู่กันสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือถ้าซีโมนซึ่งคนเป็นคนที่เคยทำวิทยาคม แล้วก็เป็นที่รู้จักนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากฟิลิปมันต้องแรงกว่าแรงพอที่จะให้คนที่แรงในความมืดสนใจ โอเคเพราะอะไรเพราะว่าซีโมนเห็นฟิลิป โอเคดูเด็กอยู่กับฟิลิปต่อไปอันนี้น่าสนใจด้วย ฟิลิปไม่ใช่แค่ประกาศกับซีโมนแต่เห็นป่ะซีโมนอยู่กับฟิลิปต่อไปแปลว่า <laughs> ฟิลิปสร้างซีโมนให้เป็นสาวกครับ พี่น้องรักการทวีคูณเกิดขึ้นสิ่งนี้จำไว้ให้ผมทบทวนเราพระมหาบัญชาคืออะไรอันแรกออกไปไม่ใช่เข้ามาโอเคเรามีหน้าที่ออกไปประกาศและสร้างสาวกไม่ใช่เชิญคนมาโบสถ์หรือเข้ากลุ่มเซลล์สองทุกคน ไม่ใช่บางคนโอเคเรามีหน้าที่ประกาศและสร้างทุกคนได้เป็นสาวกสาม อะไรสร้างสาวกไม่ใช่สมาชิกสี่สอนผู้เชื่อให้เล่าคำพยานประกาศพระกิตติคุณห้าสร้างผู้ฝึกที่สร้างฝึกที่สร้างฝึกที่สร้างผู้ฝึกหกเชื่อฟังอันนี้สำคัญมากว่าเจ็ดก็คือพระมหาสัญญาซึ่งเรากำลังคุยกันเนี่ยสาเหตุที่มีสาวกทวีมากขึ้นในบทที่6ข้อ1รวมทั้งสาเหตุที่มีคนเชื่อมากมายมีคนรับบัพติศมามากมายดูดีๆเขาบอกว่าเกิดขึ้นเพราะประหลาดใจที่เห็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่โดยที่ฟิลิปทำพี่น้องครับสิ่งที่ผมกำลังบอกก็คือฟิลิปทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงพระมหาปัญญาพระมหาสัญญาคือการสถิตอยู่ด้วยพี่น้องเห็นยังสิ่งที่ผมอยากจะสนใจเราละให้เราเห็นด้วยพระคัมภีร์ไม่ได้บอกด้วยนะว่าหมายสำคัญและการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ไม่ได้ธรรมดานะยิ่งใหญ่ไม่ได้บอกด้วยนะว่าพระเจ้าทำบอกว่าฟิลิปทำพี่น้องจำได้ไหมหมายสำคัญอะไรหมายสำคัญก็คือสิ่งที่ผู้เชื่อทำสิ่งที่พระเจ้าทำผ่านผู้เชื่อ ต่อคนที่ไม่เชื่อเพื่อนำเข้าไปสู่ความเชื่อในตอนนี้เหมือนกันคนที่ทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่คือฟิลิปครับใหญ่มากจนในที่สุดซีโมนซึ่งคนที่ยกย่องเขาว่าเป็นคนที่ทำวิทยาคมมีของแรงมากยังประหลาดใจพี่น้องเห็นยังแต่ถามว่าฟิลิปทำหมายสำคัญการอัศจรรย์โดยการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณครับฉะนั้นพี่น้องเห็นยังสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือถ้าเราอยากจะสร้างสาวกเราอยากจะเห็นการทวีคูณของสาวกเรื่องนึงที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือการพึ่งพิงฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์และในรุ่นของเราต้องชัดเจนครับว่าฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ปัจจุบันนี้เมื่อเราได้รับพระวิญญาณแล้วเราเองเป็นคนที่มีหน้าที่ทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเอเฟซัสบทที่5ข้อ18วิธีง่ายที่สุดก็คือพูดภาษาแปลกครับโอเคเมื่อเราพูดภาษาแปลกเราจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณและมีอำนาจที่จะเป็นสักขีพยานเพื่อพระเยซูคริสต์เอาล่ะให้เรามาโอเคให้เรามารับมหาสนิทกันพี่น้องมหาสนิทแปลว่าสนิทมากโอเคพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีให้เรารับขนมปังด้วยใจที่ขอบพระคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับการหายดีทุกประการ พี่น้องที่รักครับพระกายของพระเยซูแตกหักเพื่อเราหายดีเปโตรบอกว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาหายเราทั้งหลายหายในนามพระเยซูคริสต์หายจากทุกโรคภัยไข้เจ็บทุกปัญหา ตาบอดมองเห็นหูได้ยินเป็นใบ้พูดได้แม้ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บจากสิ่งใดส่วนใดสาเหตุใดจงหายและเป็นปกติในพระนามพระเยซูเราประกาศคำอธิษฐานด้วยความเชื่อคือพระเยซูได้ถูกเฆี่ยนให้หายดีเช่นเดียวกันกับที่พระโลหิตของพระองค์ได้ถูกหลั่งออกโอเคเพื่อให้เราได้รับการยกโทษบาปทุกอย่างทุกชนิด นอกจากครับชัยชนะของเรามาจากการที่ พระโลหิตและคำอธิษฐานง่ายๆคือเราพูดได้สอดคล้องกับพระโลหิต ผมป่าวประกาศนะว่าทุกคนที่ฟังอยู่เอามือแตะหรือว่านอนไปผักละคนเอาหน้าจอไปแตะหรือรับมหาสนิทกับผมคุณหายโรคจากทุกโรคภัยไข้เจ็บโอเคแผนงานต่างๆของศัตรูถูกทำลายเรียบร้อยโดยพระราชกิจที่สำเร็จแล้วว่าคุณเป็นไทไม่มีความป่วยไข้โอเคไม่มีความเสื่อมทั้งหมดวัยหนุ่มวัยสาวกลับคืนมาใหม่เหมือนใบนกอินทรีชีวิตถูกทำลายไม่ใช่ชีวิตความตายถูกทำลายชีวิตถูกปลดปล่อยในนามพระเยซูผมป่าวประกาศด้วยว่าพวกคุณจะไม่ได้สง่าราศีพวกคุณครอบครองกษัตริย์ในชีวิตในพระนามพระเยซูผมป่าวประกาศว่าแต่ส่วนพระเจ้าและครอบครัวเราจะปฏิบัติพระเจ้าแผนงานของศัตรูถูกทำลายวิญญาณชั่วอยู่ใต้ฝ่าเท้าอีกไม่นานแหลกลานเราสั่งว่าแผนงานของศัตรูทั้งหมดถูกทำลายน้ำพระทัยและลิขิตของพระเจ้าถูกสถาปนาขึ้นเราไม่ได้ลืมพระราชกิจอันมีพระคุณพี่น้องที่รักในปี5525ซึ่งหมายถึงปี2025แปลว่าคุณ2เท่าความโปรดปราน2เท่าเสียงหัวเราะ2เท่า ฉะนั้นผมป่าวประกาศถึงชัยชนะโอเคชัยชนะที่พวกเราทั้งหลายมีในพระเยซูคริสต์ป่าวประกาศถึงการทะลุทะลวงป่าวประกาศว่าประเทศไทยเป็นของพระเจ้าพี่น้องที่รักจงมีชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยขับเคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์โอเคให้เรามาช่วยกันทำที่จะเห็นประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเรา อย่าลืมเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ภาษาแปลกแล้วออกไปประกาศพระกิตติคุณและสร้างสาวกให้ผมได้ยินแล้วพูดว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน คุณสามารถใช้รายการนี้เปิดในกลุ่มเซลล์เปิดกับลูกๆของคุณแล้วอธิบายรับมหาสนิทและจำเริญไปด้วยกันผมป่าวประกาศว่าสิ่งที่ดีต่างๆกำลังมาถึงชีวิตของคุณเอาล่ะให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดช้าโลมพระเจ้าพรครับวู้ฮู้ อาเมน